ที่สภ.เมืองชุมพรพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานผู้ช่วยผบ.ตร.ประธานกรรมการประเมินโครงการ Smart Safety Zone 4.0 พร้อมด้วยพลตำรวจตรีวันชัยเอกพรพิษรองผู้บัญชาการภาค 8 พลตำรวจตรีพจน์พลจักรภาคผบก.ผค.สยสตร.คณะกรรมการตรวจเยี่ยมพื้นที่ดำเนินการโครงการ Smart Safety Zone 4.0 สภ.เมืองชุมพรซึ่งเป็นโรงพักนำร่อง1ใน100สถานีตำรวจเฟสที่ 2 ตามโครงการนี้ตลอดจนติดตามความคืบหน้าในการใช้เทคโนโลยีเป็นเครื่องมือในการป้องกันปัญหาอาชญากรรมเพื่อป้องกันอาชญากรรมในโครงการดังกล่าวให้มีประสิทธิภาพสูงสุดโดยมีพลตำรวจตรีวิรุณสุวรรณวงศ์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชุมพรพันตำรวจเอกจิตรเกษมสนขำรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชุมพรพันตำรวจเอกเทเวศปลื้มสุดผู้กำกับสภ.เมืองชุมพรและภาคีเครือข่ายป้องกันอาชญากรรมในพื้นที่ตามโครงการ Smart Safety Zone 4.0 เมืองชุมพร Big Six โดยมีนายอัครพลตั้งธรรมมงคลรองนายกเทศมนตรีอำเภอเมืองชุมพรนายทวีปไทยสวีปลัดอาวุโสอำเภอเมืองชุมพรนายสุรศักดิ์นุ้ยมากประชาชนภาคธุรกิจนายธนากรโกศลเมธีสื่อมวลชนและนางสุดาแซ่จิวตัวแทนชุมชนศาลาแดงพร้อมรับฟังบรรยายสรุปผลการดำเนินโครงการและสาธิตการปฏิบัติการที่สำคัญของโครงการสำหรับที่มาของโครงการ Smart Safety Zone 4.0 เป็นแนวคิดริเริ่มของผบ.ตร.ท่านปัจจุบันที่ต่อยอดมาจากตำรวจชุมชนสัมพันธ์ เดิมทีสตช.มีโครงการตำรวจชุมชนสัมพันธ์เป็นเรื่องระหว่างตำรวจกับประชาชนที่จะทำให้ประชาชนรักและเข้าใจตำรวจเมื่อนวัตกรรมเทคโนโลยีต่างๆมากขึ้นที่เข้ามาทำให้ชีวิตประชาชนนั้นเปลี่ยนไปอาชญากรรมก็มีความซับซ้อนเพิ่มมากขึ้นอาชญากรรมมีการใช้เทคโนโลยีเข้ามาดำเนินการมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นอาชญากรรมออนไลน์การพนันในรูปแบบต่างๆการหลอกลวงลงทุน romance scam call center โดยผบ.ตร.จึงได้เริ่มโครงการ Smart Safety Zone 4.0 แต่เดิมมีแต่ตำรวจกับประชาชนโดยเพิ่มเทคโนโลยีเข้ามาเป็นตำรวจประชาชนและเทคโนโลยีอันเป็นที่มาของโครงการในครั้งนี้
ตัดหญ้าตัดกิ่งไม้ ครับสำหรับวันนี้นะฮะผมลงมาตรวจโครงการ Smart Safety Zone 4.0 ตามนโยบายของท่านผบ.ตร.นะครับในพื้นที่ของจังหวัดชุมพรนะครับนะก็เป็นหนึ่งในจังหวัด Smart Safety Zone 4.0 นะครับ เป็นโครงการที่รองรับ จังหวัด Smart City นะครับ เพราะฉะนั้นโครงการดังกล่าวเนี่ยเป็นโครงการที่เน้นงานป้องกันนำงานปราบปรามนะครับนะเพราะเป็นการทำงานที่ตรงใจประชาชนนะเนื่องจากเหตุไม่เกิดความเสียหายประชาชนไม่เกิดนะครับแล้วก็ปัจจุบันจากการทำโพลสำรวจเนี่ยเป็นโครงการที่ประชาชนต้องการจะให้มีการดำเนินการอย่างต่อเนื่อง ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยท่านผบ.ตร.เนี่ยจะขยายโครงการนี้ต่อไปในปีหน้านะครับจากเดิมปัจจุบันเนี่ยเป็น1จังหวัด1 Smart Safety Zone นะครับในปีหน้าจะขยายลงไปยังท้องถิ่นเป็น1โรงพัก1 Smart Safety Zone ทั้งหมดเรามีประมาณ 1,800 กว่าสถานีตำรวจนะครับเพราะฉะนั้นในปีหน้าเนี่ยก็จะเตรียมความพร้อมตั้งแต่ปีนี้เพื่อจะนำโครงการ Smart Safety Zone 4.0 เนี่ยลงไปสู่ท้องถิ่นนะครับแล้วก็บูรณาการร่วมกับ เทศบาลท้องถิ่นและอบจ.ทั้งหมดนะครับ